บายดีทุกคนเมื่อนี้เขากำลังไออีกแล้เนาะมื่อนี้แม่น้องไอ้กะเห็ดกินตอนเช้าเนาะบนกบบายดีบนกบเนาะพี่น้องมื่อนี้บนกบบนมั่อนี พี่ก็พร้อมก่อนเนาะนีะน่๋ยวขอกินสาขอกินสา,นาเนะมีอัวในในกระพัก พักบวงดวกเนาะในการพักกาดต้นมังทัวร์ ดอกเหมือนบ่เห็นนะกบสื้อเอาพี่ดอกมันจะไปหาเองแบบคนกบเนาะ xây nhá xây tê hoặc khi ơn là cô tám luôn tay

nó đào mẹ đào mẹ đào mẹ à? đào mẹ đào mẹ đào mẹ đào xài đó mẹ đào mẹ đào พี่น้อนี่มองดีไหม้บบรรมชาจังดูล้างวานกับพี่เนอแต่ดอกมันดอกสวยนี่เอาไปองเลยปน๊บเมาเมากิน้กันเลยนี่พี่น้อปนกบกับแพกับอวนาะ พูดน้องมีให้จังนี่เขียนดินรายดีให้นางเขียนอียงดินเขียนดินวัสดีพี่น oh anyway nice ้างมาขีปนาวุธกันพีปกะสิไปฟักี์น้พี่น้องโอ้แพ้ไหมเป็นยังกัดิจะสู้หอะไรเสือทีเอ้ย โอ้ยอยากกิน oh, ต้มกบวะนี่โอ้าละเพี่นอยากกินต้มกบนอยากกินต้มกบวะนี่อ้อยากกินเปิ้ลนี่บตัยสองตัต้มกบมาอหนาแล้วนี่เน้ออยากกินต้มกบบ่าูอยากกินเปิ้ลบ่าว่ดไปต้มโปรอยากกินเปิ้ลูอยากกินต้มยแต่ว่านาฮะ ดอกพักลง,กกลงนี่ไป็นหลังมื้อกินเขา

กินอ้วอีกใ่หมักอวอันน,นี้นี่ใคอแพ่หมาขวกพักั่ม,ม,มี่มัขวอ๋อคนตกเสีร้านเนาะม่หวางหรือไม่แห้งแสบบ้า ปักกาดเต้เส็บ่่ไหมั่วพักบงเส็บว่ารั่พักบงเขายหมักแล้วพักบงมีหมักดินใหม่ให้เส็บเนาะหมากดินใหม่ mặc một tạt cắt, cắt tạt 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 xong rồi, tạt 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 น้องไอ้มักอ่อมอ่อมกบกบกบมูมี่เนาะปลากันยังมูมี่ปีนี้เนาะอึดเนี่ย,ม,ม,ย,ม,ม,ยมากินข้าวกันพี่น้องน้องไอ้ว่าชอบให้กินดอก เสีบบ yeah. ja, ีว่วคือเห็นหนาคือนว่าเสบนั้เพื่อไมอัวกับอัวบานเนาะอวเสือมากกันได้พี่เนาอกินข้าวสาบต้องกันพี่นนอะ การดีได้เหมือนไงขอดีมาหนีร้านอะไรร้านนี่มีมิมิสุขภาีแดดแดดหน่อยนึงพอสิเปเสเอาเขาไปส่งเอาเขาไปให้นาบ้าวว่ะน้ารกก็ดู บอสันหันต่ออ,ตอ๋อพิณคีดรถฮอนไดไปพี่ิณเขาท่องสอบน้นองถกท่องสอบอให้บอสันกับลุงเทิรกเนาะพ่อนของคนกับพ่อนของจเพิเ่นอยู่ปากเสืออากาศแง่สาวพี่น้องอากาศดีมากเนี่ยแดดแดดนนหน่อยนึง น้องไอ้ยก็ไปๆน้งองโย่หอนกับแม่แล้วกับน้องมี่น้องแพะเนาะมีแต่พ่อไปอากาศดีอยู่พี่น้องน้องไอ้ยก็น่ากินข้าวเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวพี่น้องแล้วเหือกันแล้วเหือกมันจะปอกตอนนี้พ่อเขาเป็นเมื่อก่อนเนาะพี่น้องน้องไอ้ว่าอยากหิกวเข่าอยากกินเข่าแล้วพี่น้อง วรกบเสร็จพี่นอ้องไม่ได้ไปกินข้าวสาวา่วมกันแอบบอให้ใหมอืมจะมีกัว่าแสพี่น้องได้ไหมกับว่าเสกินข้าวสาวร่กันพี่น้องกาดีปุณ บ่มีฝนเนาะพี่น้องเนาะแดดนี่พี่น้องพนครบเนาะอากาศพี่น้องทั่ววัวหมูพี่น้องเสียบลายพี่น้องกววหมูะ ขอบคุณน้องไอ้กับสิมูวหาคนนาะพี่น้องเนาะนี่สีเมรูนี่พ่อเป็นมือลกองเนาะเปลี่ยนกันพี่น้องอมันจะมีใจคนเดียว

หนึ่ไมหอใชกบฝาดีทีเอาแ่ยังไุ่ก็ได้ก็แฉแ่กเป็นก้าวใจนะไอ้ด้อพี่น้องใอ้พรายด้อพี่น้องเจอกันคินหนาพี่น้องบายบายบาย